ครับวันนี้ครัวเที่ยวตามใจก็กำลังจะทำผัดเผ็ดปลาดุกสดนะครับ เครื่องปรุงเราก็มีเครื่องแกงแกงเผ็ดนะครับเราก็จะมีกระชาย เราก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับพริกชี้ฟ้าแดงพริกไทย ปลาดุกสดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็เอาน้ำมันใส่ก่อนนะครับอย่าอย่าใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ เครื่องแกงลงไปผัดนะครับ ผัดให้เครื่องแกงหอมเลยนะครับ อือหือหอมฉุยเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ กระชายลงไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ติดตาม ซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเว้นช่วงไว้หน่อยนะครับสุขภาพไม่ค่อยดี โอเคหลังจากนั้นเราก็จะใส่ ปลาดุกลงไปนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ใส่พริกไทยสดพริกชี้ฟ้า ลงไปผัดนะครับตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำลงไปนะครับ โอเคแล้วก็เราก็จะปล่อยให้ปลาดุกของเราสุกก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาปรุงรสนะครับ ครับ พอเนื้อปลาเราเริ่มสุกเราก็จะปรุงรสนะครับด้วย เกลือ ก็รสดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มความกลมกล่อม ด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะชิมรส แล้วก็ พอเนื้อปลาสุกเราก็ จะตักขึ้นเสิร์ฟได้เลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ไม่ยากตามเคยนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ แต่อร่อย ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วย ใบกะเพรา ตบท้ายเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ครับเพียงแค่นี้เผ็ดปลาดุกสดของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ โอเคครับ